นี่แหละทีนี้การที่รัฐบาลพ้นไปทั้งคณะเนี่ยนะ มันส่งผลไปถึงเรื่องนะเรื่องคดีความต่างๆไม่ว่าหัวสวก็ดีนะ เรื่องเขากระโดงก็ดีเรื่องอนุทินสร้างนะรันเวย์นะในที่สาธารณะในที่สปกก็ดีมันกระทบไปหมด ตกลง พ้นไปทั้งคณะนะผมไม่ผมผมไม่ผิดนะนะ คือเอาอุ๊งอิ๊งออกคนเดียวยังไม่พอพ้นไปทั้งคณะเนี่ยนี่คืออะไรนี่คือให้เห็นภาพชัด ว่าเจตนาลึกๆแล้วเนี่ยนะเขาไม่ได้แค่เอาอุ๊งอิ๊งออกไปคนเดียว ก็ต้องการที่เบรกนะกระบวนการทั้งหมดที่จะไปเล่นงานพรรคน้ำเงินเนี่ย นะเบรกกระบวนการทั้งหมดที่จะไปเล่นงานพรรคน้ำเงินเล่นงานเนวินเล่นงานอนุทินเล่นงานสวนะวัวสวเล่นงานอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ นี่คือเกมของเขาเขาวางเอาไว้และถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยเขาก็มีมาตรการสุดท้ายก็คือประกาศกฎอัยการศึก และวันนี้การประกาศกฎอัยการศึกมันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แค่ดึงเกมเรื่องนะเรื่องรบกันนะ รบกันยิงกันอีกสักทีสองทีนะแล้วก็ทำให้มันเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็ประกาศได้ทั้งประเทศแล้ว แล้วก็ก่อนที่ประกาศทั้งประเทศก็ต้องโยนขี้โยนบาปนะโยนความผิดเพราะรัฐบาลอุ้งอิงนั่นแหละที่ทำให้เกิดสงครามอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ว่าการประกาศกฎอัยการศึกปิดชายแดนเนี่ยทำให้ทหารเนี่ยนะมีอำนาจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์รัฐบาลเข้าไปยุ่งไม่ได้เกี่ยวชายแดนเนี่ยเพราะว่าชายแดนมันเป็นแหล่งผลประโยชน์